เฮ้ย ทำไมวันนี้มันรู้สึกน่าเบื่อจัง อ้าวสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเล่น แบบที่มีชื่อว่าโรงเรียนใจดีทำร้าย คืออะไรอ่ะ คือตอนนี้เราก็นั่งเรียนโต๊ะที่ตัวเองนะ แต่ดูครูเขาดิ ฉันจะไม่ อะไรวะ ครูกดกา โห วันหยุดสงกรานต์ มันก็จะใกล้สงกรานต์แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ใกล้สงกรานต์สิ ปีใหม่ ก็จะใกล้ คริสต์มาสแล้วอ่ะ กะว่าจะไปคริสต์มาสหน่อย แต่ครูเขาให้เราเรียน24 ชั่วโมงกับครูเขาเลย โหเราดูดิการนอน ว้าย อุ้ย อุ้ย โอ้ยใครวันนี้ หนูไม่ได้ทำอะไรนะครู เราจะเอาโต๊ะไปวาง ก็แล้วกันแล้วก็ไปเลย คือเราไม่ได้ไปทำอะไรครูเขาสักหน่อยสิ ทำไมวันนี้ โหตอนนั้นน่ะตอนที่กระโดดตรงท้องครูครูเขาอะตดด้วยตดใส่หน้าเราเลยอะ อะไรวันนี้น่าเกลียดมาก จะคริสต์มาสแล้วด้วยสิแล้วเป็นปีใหม่ด้วย วู้ ว้าย เกือบตก ไอ แล้วเราอยากจะบอกนะว่าข้างล่างมีหนามแหลมๆด้วยเพราะครูอะอยากให้เราตายใช่ไหมล่ะ แต่เราไม่ เดี๋ยวทำไมแบบนี้มัน รู้สึกยากจัง ไป ไปสิ ทำอะไรของฉันวันนี้ โอเคเราก็ทำแบบนี้ไปเลย คือต้องทำยังไงก่อน คือเข้ามาตรงนี้แล้วเหรอ อ๋อ ก็ขึ้นบันได นี่ไงมีลิฟต์อยู่ อ๋อ ต้องเปิด <laughs> อ้าว จะไปไหน ปุ่มลิฟต์ โอเค นี่คือลิฟต์นะทุกคน วิคือมันจะช่วงปีใหม่เป็นเทศกาลฤดูหนาวแล้ว แล้วก็จะมีซานตาคลอสต่างประเทศเขาจะมีซานตาคลอสกัน เราว่าเราจะใช้บันไดขึ้นไป ดีกว่า และกดปุ่มอ้าว อ๋อถ้ากดปุ่มอันนี้ของมันจะหายไป อะไร โอเค ไอ เอ๊ะ วิมันตกอะ โอเค ไปต่อ อุ๊ย อะไรเนี่ย เอ้า มันมีหลุมด้วยอะ ตอนนั้นไม่เห็น เราก็เดินตามท่อระบาย ไปเลย เสียงครูโกน อุ้ยตอนนี้เราก็ออกมาได้แล้ว คุณครูเขานอนหลับอยู่ไปดีกว่า เย้ Oh my god ว้าย ต้องทำยังไงเนี่ย เอากุญแจ เอากุญแจไม่ได้ โหครูเขาเดินช้ามาก เราก็รีบไปเลย เราต้องรีบไปเอากุญแจ อู้ครูเขามาแล้วเราไปดีกว่า เอ้ย นี่ไงยิมวิทยาศาสตร์นี่ไง ไป โอ้ โห อุ้ยครูเขาเดินหนีเลยอะ อันนี้คือเราเป็นตัวเล็กส่วน ข้างล่างคือไททัน แล้วเรากระโดดไปเล่นดูหน่อยไหม ก็ได้ไปดีกว่า เอ้า หรือว่ามันกระโดดไม่ได้ เราก็ไปสิถ้ามันกระโดดไม่ได้อะ ใช่ถ้ามันกระโดดไม่ได้เราก็ไปเลย โอเค ชึบ ชึบ โอ้ตกกระจาย เอื้อ อะ อะไรเนี่ย คือเดินมาแบบนี้เลยเหรอ ก็กระโดดเข้าไปนะจ๊ะ อ้ายตก ตกอีกแล้วอ่ะอ้าย มุมมองแบบนี้มันไม่ถนัด น่า ทำไมตกที่เดิมอ่ะ โอเค เราจะค่อยๆไป นี่ไงบันได โอเคขึ้นมาได้แล้ว อันนี้คือไส้กรอกยักษ์ เราก็ไปเลย นี่ไงโหนสลิงไปเลยจ้า ยาฮู ไปต่อ นี่ก็กระโดดเลยกระโดดด้วย ไอ้ลืม อีมันไม่ถึง อ้าวในก่อน อ้าวเราก็โดนอีกแล้ว อีมันไม่ทันน่ะ อะไรวะเนี่ย โอเค อีบ้า เอ้ย มันไม่โดนมันก็ไม่พลาดหนูอย่างนั้นน่ะ โอ้ยคนสร้างแมปเนี้ย แบบสร้างสะพานได้ไหม ไม่ต้องสร้างแมปนั้นก็ได้จ้า ฉันกระโดดไม่ถึง ก็รู้หน่อยสิว่าคนเล่นมันกระโดดไม่ถึงจ้ะ เอ้า อู้ย มันจะได้ไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย มันก็ไม่ถึงอ่ะ ก็กระโดดแล้วนี่ไง อะไรเนี่ย ไอ้แมปนี้โคตรขี้โกงเลยทุกคน โอเค ผ่านสักที เกือบหัวร้อนแต่เราก็ต้องใจเย็นๆ ใช่ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อต้องอันนี้นี่น่ะ เราต้อง เล่นให้มันตรงจุด เดี๋ยวลงจุดเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวครูเขาขี้โกงเกินไปหรือเปล่าถึงต้องใช้รถเข็นขนาดเนี้ย ไป โอ้โหดูครูเขาดิ เราต้องรีบไปห้องน้ำ ประตูตรงกลาง โอเค ฮ่าฮ่าครูจับหนูไม่ได้หรอก ขนาดครูขี่รถนะครูยังจับหนูไม่ได้เลย เอาไปทางไหนอ๋อ อุ้ยคือเราต้องโยนอันนี้ให้เข้าอีกแล้ว บอกเลยว่าแม่นอยู่ละ คนมันเก่งอะ แต่ถ้าชีวิตจริงคงไม่เก่งค่ะ อุ้ยอะไรเนี่ยคือครูเขาจะแกล้งเราเหรอ เดี๋ยว เคยดูคลิปพี่แป้งอยู่รู้เลย มันต้องเป็นแบบนี้ โอเค เราใครเป็น FC พี่แป้งบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะ หล่นอีกแล้ว เราไปทางไหนต่อเนี่ยเว้ย อะฮะเว What the hell hell ต้องล่วงลงไปอีกเหรอ เดี๋ยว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 มันจะเกิน นี่ไงเครื่องดื่มกำลัง พร้อมไอ้งาม ไอ้ เครื่องดื่มกำลัง พร้อมมากจ้ะ เนี่ยดูดิมันชอบเป็นแบบนี้ ต้องระวัง เออไม่ถึง ชึบ ฮึบโอเค เอื้อ เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว เอื้อเอื้อ ไม่ถึง ชึบ ลืมกระโดด ชึบโอเค มันไม่ถึงอ่ะ เอื้อ มันชอบตายอ่ะ อีห่าอีห่านี้ ไปต่อ ซึบ เอื้อ ก็ดิ่งดังเฉย มันดังหลายรอบมากแล้วนะ เอื้อผิดด้าน ให้ใกล้เกลา ใกล้กลันให้ดวงตา อยากกลับบ้านว้อยน้ำมูกไม่ไหลไอจะไม่มีอุณหภูมิร่างกายตกแล้ว โอเคทุกคนถึงว่าแบบนี้มันยากนะ ใครอยากมาลองเล่นลองเล่นได้เลยแบบนี้มันยากอุ้ยมีกล้องวงจรด้วยอ่ะเห็นปะน่ะ ใครอยากมาลองเล่นแบบนี้ก็ลองดูเลยโคตรยากตรงเนี้ย ใช่ ใครเล่นได้คอมเมนต์มาหน่อย แต่พี่แป้งซีบิงเขาเล่นได้โอ้โหแม่งเล่นเก่งมาก อ่ะช่วยดูกันเยอะๆด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะและที่สำคัญกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และคอมเมนต์กระทืบไลค์เราเลยโอเคป่ะทุกคน และดูกันเยอะๆด้วยนะบ๊ายบายค่ะ